สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าสัญญากับผีนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณสัก ห้าถึงหก ปีก่อนนะครับอยากให้หลายๆคนฟังเรื่องนี้แล้วก็จินตนาการตามไปกับเรื่องนี้นะครับคุณจะได้อรรถรสในการรับชมรับฟังอย่างมากเลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวของพี่มุกนะครับย้อนไปเมื่อประมาณสักหกปีเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราเกิดวิกฤตนะเกี่ยวกับโควิดนะที่มันเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ทำความเสียหายสร้างความที่มันแย่ๆมากๆที่สุดแล้วกันในประเทศไทยเรานะครับย้อนไปณตอนนั้นน่ะตัวของพี่มุกเองเนี่ยเขาทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับเป็นบริษัทเอกชน ตอนที่ยังไม่มีโควิดเข้ามาเนี่ยก็ยังทำงานได้ปกติเลย และตัวพี่มุกเองเนี่ยมีแฟนอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าพี่สอน พี่สอนเองเนี่ยอายุมากกว่าตัวพี่มุกเนี่ยโอ้ประมาณสัก แปดเก้า ปีเลยนะครับ ก็คบกันมาในฐานะที่ต่างคนก็ต่างมีอายุแล้วนะครับตอนนั้นพี่มุกเองอายุสามสิบหกแล้วพี่สอนสามสิบเก้าแล้วอ่าอ่าอ่าไม่ใช่ตัวพี่มุกเองสามสิบหกตัวพี่สอนสามสิบเก้านะครับอายุห่างกันประมาณสัก สองสาม ปีขออภัยนะครับผมอ่านผิดนะครับก็คบกันนะครับดูใจกันและตอนนั้นน่ะความรักมันก็ไปได้ดีแล้วก็เป็นความรักที่ว่าต่างคนต่างผิดหวังนะครับทั้งสองฝ่ายเลยเคยไปมีครอบครัวแล้วแล้วทุกเอ่อสองคนเองก็หย่าร้างกันนะครับตัวพี่มุกเองเนี่ยมีลูกติดคนหนึ่งส่วนตัวของพี่สอนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีลูกติดนะครับณตอนนั้นน่ะด้วยวัยนะครับอายุสามสิบเก้ากับสามสิบหกเนี่ยมันก็เข้าวัยที่ว่าอ่ะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับการที่จะมีครอบครัวในอนาคตเนี่ยมันก็วางแผนไว้ทั้งคู่เลยแล้วการทำงานอยู่ด้วยกันในบริษัทเดียวกันเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยมันก็สร้างความมั่นคงให้กับกันและกันนะครับเนื่องจากว่าต่างคนก็ต่างเห็นกันเนี่ยเออมันก็ไม่ได้มีข้อกังวลใจอะไรนะครับเช้ามาก็เจอกันเย็นก็กลับบ้านโทรศัพท์หากันตอนนั้นน่ะเขาทั้งคู่เนี่ยเขายังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ความรักเนี่ยมันหวานชื่นถึงที่ขนาดที่ว่าหลายๆคนมองว่า คู่เนี้ย น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่จะแต่งงานกันในอีกไม่นานนะครับ ก็วางแผนกันอย่างดิบดีเรียบร้อยนี่ครับ พอหลังจากนั้นมาเนี่ย โควิดเข้ามา โควิดเข้ามาเนี่ยทำให้บริษัทแต่ละบริษัทเนี่ย มันเกิดความเสียหายบางบริษัทก็เริ่มจะ ลดระดับ ของการมาทำงานจากการมาทำงานจันทร์ถึงเสาร์ ก็สลับสับเปลี่ยนกันมาทำงานณตอนนั้นนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ย มันเริ่มจะต้องปิด ครับปิดเพื่อที่จะพักเพราะว่าบริษัทข้างๆเนี่ยเขามีคนที่ติดโควิด ทำให้บริษัทของตัวพี่มุกเองกับพี่สอนเนี่ย ก็ถูกปิดไปด้วยเนื่องจากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง นะครับทำให้สองคนเนี่ย นะครับต้องหยุดงาน พอหยุดงานแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยดีกว่า เพราะตอนนั้นน่ะต่างคนต่างป้องกันตัว นะครับคุณ คุณมุกเองเนี่ยเขาก็มีลูก นะครับซึ่งพักอาศัยอยู่กับคุณแม่ ส่วนพี่สอนเองเนี่ยก็พักอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน นะครับทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็อยู่ห่างกันประมาณสัก พระรามสองอะนะอยู่แถวแถวพระรามสองแต่ว่าตัวของ อยู่ฝั่งธนอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ไม่ได้ไกลกันมากแต่ว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนั้นนะมันทำให้ทั้งคู่เนี่ย มันเจอกันไม่ได้ นะครับ พอเจอกันไม่ได้เนี่ยก็ใช้การวิดีโอคอลหากันคุยกันต่างๆนานา นะครับ จนเรื่องราวเนี่ยมันเกิดเหตุก็คือ ตัวของพี่สอนเนี่ย ดันไปติดโควิดนะ แล้วมันไปติดโควิดในช่วงแรกๆที่ อาการเนี่ยหลายๆคนก็พูดไปในทิศทางที่มัน ต่างคนก็ต่างแบบเหมือนคาดเดาแล้วก็บอกกันตรงๆไม่ได้ว่าอาการที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรแบบไหน อ่ามันอาจมีการไอมีโน่นมีนี่มีนั่นเนี่ยนะครับ แต่ณตอนนั้นตัวพี่สอนเองมั่นใจตัวเองเพราะว่าตัวเองเป็นคนแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยณตอนนั้นน่ะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็นอนคนละห้อง แต่อาการของพี่สอนเนี่ยมันเหมือนเลย มันเป็นไข้ลุมๆแล้วก็มีอาการไอ ต่างๆนานา แล้ววันวันหนึ่งในการที่วิดีโอคอลหากันเนี่ยค่อนข้างนาน นะตอนนั้นหายาหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจะยาก นะครับเริ่มจะยากแล้วเริ่มมีคนเข้าโรงพยาบาลเยอะอะไรเงี้ย เขาก็เลยโทรแจ้งหน่วยงาน เพื่อที่จะติดต่อมา เพื่อจะรับตัวเนี่ยเอาพี่สอนเนี่ยไปโรงพยาบาล ณตอนนั้นก็เป็นการวิดีโอคอลกัน แล้วก็คุยกับพี่มุกว่า พี่ไม่เป็นอะไรหรอก ยังไงพี่ก็รักมุก ยังไงเราจะแต่งงานด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกัน เราจะไปซื้อบ้านด้วยกัน เราจะมีลูกด้วยกันสักคนหนึ่ง วันนั้นต้องมาถึง พี่ไม่เป็นอะไร และนั่นมันคือประโยคสุดท้ายที่ ตัวของพี่สอนเองได้คุยกับพี่มุก หลังจากนั้นมาตัวพี่สอนก็ไปโรงพยาบาลนะ โดยที่มีรถรับไป และหลังจากนั้นมาเนี่ยการติดต่อการคุยโทรศัพท์กันเนี่ย มันขาดหายไปโดยปริยาย เนื่องจากเข้าห้องฉุกเฉินนะครับเขาก็ไม่ได้ให้ติดต่อ จะติดต่อเฉพาะญาติเวลาที่ คุณหมอหรือนางพยาบาลเนี่ยโทรไปเท่านั้น นะครับติดต่อไม่ได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็ได้รับข่าวร้ายว่า ตัวของพี่สอนเนี่ยเสียชีวิตณตอนนั้นนะพี่มุกเนี่ยแบบ รู้สึกเสียใจมากและผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ ที่อยู่ในช่วงนั้นน่ะแล้วมีญาติพี่น้องเสียหรือคนที่เรารักเสียเนี่ย มันเป็นอาการนั้นด้วยจริงๆแม้แต่ไปทำศพกันก็ไม่ได้ แม้แต่เดินทางไปหากันก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ รู้แค่รู้ว่า พี่สอนเสียแล้ว นะครับแค่นั้นเอง นะ หลังจากนั้นมาพี่มุกเองครับ พูดตรงๆเลยว่าเขาเสียใจมาก เขาเสียใจมากแล้วเขาก็ นึกท้อในชีวิตอะ กับการที่เรามีรักที่ดีแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องมาจากไปนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็ดำเนินไป โควิดมันก็ยังมาอยู่ ก็ยังไปทำงานไม่ได้ฮะเป็นเวลาปีสองปีเลย นะครับไปมาหาสู่กันในบ้านของอ่าทางพี่สอนนะครับ ก็ไปดูแลพ่อแม่บ้างอะไรบ้างซื้อของไปให้บ้าง สุดท้ายแล้วก็ เสียใจกับสิ่งสิ่งนั้น หลังจากนั้นมาผ่านพ้นเรื่องราวตรงนี้มา จนบริษัทเนี่ยมันเริ่มจะกลับมาเปิดได้แล้ว นะครับแล้วบริษัทของพี่มุกเองเนี่ยต้องบอกว่า พนักงานเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเหลือกันแทบไม่ครบนะ มีคนที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยหลายคนเลย นะครับมันทำให้สะเทือนใจท้อแท้ใจ และตัวพี่มุกเองก็เลยแบบคิดในใจว่าไม่อยากอยู่อะนะครับไม่อยากอยู่เลย แต่ณตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งเข้ามา เขาชื่อว่าคุณนัท น้องนัทเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีอายุน้อยกว่าพี่มุกเนี่ยประมาณสองปีนะครับ ก็อยู่ในบริษัทเดียวกันนี่แหละ นะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่านัทเนี่ย แอบชอบมุกมานานแล้ว แต่เนื่องด้วยมุกเนี่ยก็มีแฟนนะครับก็ตอนนั้นมันก็ มัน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 เป็นไปไม่ได้ นัทก็เข้ามานะครับมาพูดคุยมาโน่นนี่นั่นนะครับ พยายามจะมาเยียวยาจิตใจ ทำให้พี่มุกเองก็ตอนนั้นนะนะครับก็มีเพื่อนคุยนะครับมีเพื่อนคุยคลายเหงามีเพื่อนคุยปรับทุกข์กันโน่นนี่นั่นนะครับ ทำให้ชีวิตเนี่ยมันเริ่มจะ มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณตอนนั้นนะครับ การที่คุยกันบ่อยๆมันทำให้ ความรักมันเริ่มเกิดขึ้น นะครับแล้วตัวนัทเองเนี่ย บุคลิกท่าทางนิสัยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับพี่สอนเลย นะครับแม้จะเป็นเด็กกว่าก็จริงแต่ว่าความรู้สึกตอนนั้นที่พี่มุกบอกว่า นัทเองเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ย มันเหมือนเลียนแบบพี่สอนมาหมดเลย กลางวันเนี่ยรู้เลยว่าพี่มุกเนี่ยชอบกินผลไม้อะไร เขาจะไปซื้อใส่ถุงมาให้ กินเสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างพริกเกลือแม้กระทั่งพริกเกลือเนี่ย กินรสชาติไหนเนี่ยก็รู้อีก นะครับก็ไปซื้อมาให้ ตกตอนเย็นนะครับจะต้องไปรอรถตรงนี้อะไรตรงนี้เนี่ยรู้หมดเลย นะครับ มันทำให้ตัวของพี่มุกเองเนี่ย เปิดใจอีกครั้งหนึ่งกับการคบหากันณตอนนั้นนะครับ การที่คบกับนัทเนี่ยมันเริ่มไปด้วยดีแล้วนัทเองก็พูดเสมอว่าเขาเนี่ยเคารพพี่สอนเพราะพี่สอนเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นลูกพี่ เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้ดีกว่าลูกพี่ที่เป็นอยู่ จนความรักมันเบ่งบานแล้ว ตัดสินใจเนี่ยณตอนนั้นเลย ผูกข้อไม้ข้อมือกัน ด้วยวัยมันมันเยอะแล้วนะครับ พ่อแม่ทั้งคู่ก็รับรู้ต่างๆนานาก็ตัดสินใจผูกข้อไม้ข้อมือกัน แล้วก็ไปดูบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านมือสอง นะครับ แล้วตัวเจ้านัทเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบทำบุญซะด้วย นะครับเวลาที่จะ ไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีครั้งหนึ่งแวบหนึ่งจะต้องแวะไปทำบุญก่อนไหมพี่อะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นเรื่องดีทำให้พี่มุกเนี่ยณตอนนั้นนะนะครับก็ได้ร่วมทำบุญไปด้วย ในแต่ละครั้ง แต่ผมต้องบอกว่าพี่มุกเองเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย เขาเชื่อว่าคนตายไปแล้วเนี่ยก็คือจบไปเลย นะครับไปเกิดไปรับอะไรต่างๆนานากับผลกรรมผลบุญที่เขาได้ทำกันไป นะครับ แล้วเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีวิญญาณที่มันอยู่บนโลกใบนี้ นะครับตายแล้วก็ดับศูนย์แล้วก็ไปรับใช้ไปอะไรไปนะครับแต่เขาเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะครับ หลังจากนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ครับก็ไปดูบ้านหลังหนึ่ง พอไปเจอบ้านหลังนี้รู้สึกชอบใจมาก ก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ณขณะนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่คู่กัน แล้วคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่พูด ของนัทเนี่ย มันเป็นคำพูดของพี่สอนทุกอย่างเลย ซึ่งมันเหมือนซะจนแปลกใจอ่ะ นะครับว่าเอ๊ะทำไมทำไมนัทรู้ชีวิตเราขนาดนี้ มันเหมือนเราไม่ได้คุยกับนัทมันเหมือนเราคุยกับพี่สอน นะครับ แล้วก็รู้สึกแปลกใจก็เก็บไว้คนเดียวเพราะว่าถ้าจะพูดไปก็ ก็รู้สึกไม่ดีเพราะว่าคนที่เขาเสียไปแล้วจะเอาคนนี้มาเปรียบเทียบกับคนนี้มันก็ดูไม่ดีใช่ไหมฮะ ก็ปล่อยเลยตามเลยนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ย เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้เขาก็จัดเป็นห้องพระ นะครับตัวพี่มุกเองก็อยู่แล้วก็เห็นน้องนัทเนี่ย ชอบไปนั่งสวดมนต์ทุกเช้ากับตอนช่วงกลางคืนเวลาวันพระ นะครับ ก็เห็นเป็นเรื่องปกติเวลาสวดมนต์ก็จะเปิดห้อง นี่ครับแล้วก็จะเห็นตัวน้องนัทเนี่ยใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งอยู่ตรงหิ้งพระ บนชั้นสอง นะครับ ตัวพี่มุกเองก็จะเดินลงมาข้างล่างมาดูทีวีที่โซฟานะครับ วันนั้น มันเป็นวันหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า อยากมองไปที่นัท ตอนที่นัทสวดมนต์อยู่ ก็ตัดสินใจว่า ปกติก็มองผ่านๆ แต่วันนั้นน่ะมองเข้าไป แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรดึงดูดเนี่ย ให้มองไปอีกรอบ สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็น พี่สอน กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ แล้วพี่สอนเองเนี่ย ก็หันหน้ามา แล้วก็มายิ้มให้กับ ตัวของพี่มุก แล้วพี่สอนก็บอกว่า เราไม่ได้หนีไปไหนจากกันหรอก เราก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ จำคำสัญญากับเราได้ไหม ว่าเราจะแต่งงานกัน เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะมีลูกด้วยกัน พี่มุกยืนอึ้ง แล้วก็มองหน้าพี่สอนแบบ ประมาณสิบวิ มันนานนะสิบวิเนี่ย และพี่สอนก็หันไปสวดมนต์ และสักพักหนึ่งก็เป็นเสียงนัดหันมา แล้วบอกพี่มุก ลงไปข้างล่างเหรอพี่ พี่มุกก็ยืนอึ้งแล้วก็บอกว่า ภาพที่เห็นเนี่ย เราตาฝาดแน่ๆเลย แต่ทำไมเสียงที่พูดมันใช่เลย แล้วแกก็ขนลุกชาไปทั้งตัวนะครับ แล้วสักพักหนึ่งแกก็เดินลงมาข้างล่าง นัดเนี่ยสวดมนต์เสร็จเลยเสร็จมันก็รีบลงมาข้างล่างแล้วบอกว่า ทำไมพี่มุกหน้าตาแปลกๆอะพี่มุกเห็นผมแล้วรู้สึกเป็นอะไรอะ ทำไมพี่รู้สึกแปลกๆเหรออะไรยังไงนะครับพี่มุกก็ไม่กล้าพูด นะครับก็นั่งดูทีวีกัน นั่งดูกันจะประมาณสักห้าทุ่มวันนั้นนะครับ สักพักหนึ่งอ่ะนัดก็ไปทำโน่นทำนี่อะไรพี่มุกก็นั่งดูทีวีไป เคลิ้มเคลิ้มอ่ะเหมือนดูหนังแล้วรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มเหมือนเพลินอ่ะ มันก็มีมือเนี่ยมาโอบกอด นะครับ แล้วก็พูดว่า เราอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละดีแล้ว เรารักเธอนะมุก มุกก็หันหน้าขึ้นมา สิ่งที่เห็นก็คือเป็นพี่สอนนะ กำลังกอดอยู่ แล้วมุกก็พยายามดิ้นรนจากตรงนั้น นะครับพยายามดิ้นเลยพยายามดิ้นขัดขืนขัดขืน และสักพักเสียงก็พูดว่า ก็ไหนบอกว่ารักกันไง จะหนีเราไปไหนล่ะ เราก็อยู่กับเธอตรงนี้ไง สักพักก็เป็นหน้านัด แล้วนัดก็พูดว่าพี่มุกเป็นไรเปล่าพี่ มุกก็สลัดหัวแล้วก็ดิ้นออกมาจากภวังค์ตรงนั้น แล้วก็นึกในใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเรา เห็นเธอแล้วก็เป็นอีกร่างหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจเล่าให้นัดฟังทั้งหมดเลย นัดก็เลยบอกว่า ผมรู้พี่ ผมรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ย มาอยู่ในผมเนี่ย ผมถึงชวนพี่ไปทำบุญเรื่อยๆไง เพราะผมรู้ว่าคนที่ตายจากโควิดเนี่ย เขาไม่ได้มีการสวดอภิธรรมอะไรเลย ไม่มีการอุทิศบุญให้ไม่มีการทำพิธีอะไรไปถึงเขาก็เผาศพเลย ตั้งแต่วันแรกที่ผมคบกับพี่จนมาถึงวันนี้ ผมเห็น พี่สอนตลอดเลย แล้วผมก็พูดกับพี่สอนเสมอว่า ผมขอได้ไหม ผมขอที่จะดูแลพี่ แต่เขาไม่ยอม ผมก็พยายามไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ต่างๆนานา แต่เขาก็ไม่ยอม สักพักเสียงนัดก็เปลี่ยน เป็นพี่สอนแล้วก็พูดว่า กูไม่ยอมหรอก ก็มันสัญญากับกูว่าจะอยู่กับกู ถ้ากูตายไป กูก็จะเอามันไป กูไม่ยอม สักพัก เสียงกรีดดังดังลั่นเลย นะครับเป็นเสียงพี่บุ๊กเนี่ยกรีดร้องลั่นเลยแล้วก็แบบ เธอตายไปแล้วเธอตายไปแล้วเธอต้องไปอยู่ในภพภูมิของเธอเธอตายไปแล้วไม่ผีไม่มีจริงไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ย นะครับมันเป็นการแบบเถียงอะแล้วนัทก็บอกว่าผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลยพี่ ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นสัปดาห์ นะครับไม่ว่าจะคุณมุกจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยร่างของนัทเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึง แล้วก็เข้ามาจับมือมาโอบกอดมาหอม ไอ้ปฏิกิริยาอย่างเงี้ย นัทไม่เป็นนะ แต่คนที่เป็นก็คือพี่สอนเป็น พี่สอนเนี่ยเขาจะเข้ามา หอมมาจูบมาจับมืออยู่เรื่อยๆแต่นัทเนี่ยจะเป็นเด็กที่เรียกว่าอ่ะ ก็มีสวีทบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวา แต่ทุกครั้งที่สัมผัสเนี่ย มันจะเป็นสัมผัสของ สอน นานไปเริ่มมีกลิ่น ทุกครั้งที่มาจะมีกลิ่นสาบมีกลิ่นเน่า นอนด้วยกันบนเตียงทุกครั้ง จะมีอะไรกัน ก็จะเห็นเป็นหน้าพี่สอนตลอดเวลา จนสุดท้ายคนไม่เชื่อ ตัดสินใจโทรหาแม่ตัวเองว่า อาการแบบนี้หนูเป็นเนี่ยทำยังไงดีแม่ แล้วคนที่มาเนี่ยก็คือพี่สอน มาทุกวันมาตลอดเวลา ช่วยหนูยังไงได้บ้าง คุณแม่ก็บอกว่า มีทางเดียว ต้องพามาตัดสัญญา เราอาจจะเคยไปสัญญาอะไรกับเขาไว้แล้วเราอาจจะลืม แล้วเวลาที่เขาตายไปเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ไปแก้ปมตรงนี้เพราะฉะนั้น พาไปหาพระ คุณแม่คุณพ่อก็นัด พระสงฆ์รูปหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัดสินใจพากันไปที่วัด นะสองคนพาไปที่วัดแล้วก็รวมถึงคุณแม่คุณพ่อด้วย ก็พากันไป พอไปเจอพระเนี่ยพระท่านก็บอกว่าโอ้ มันก็อาจจะเป็นคำสัญญาที่เคยให้กันไว้ ก่อนที่เราจะตายจากกันไป มันก็เลยติดบ่วงสัญญาตรงนี้ และตัวของพี่มุกบอกว่าจริงๆอ่ะหนูเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลยนะ แต่หนูเห็นตลอดเวลา และสักพักหนึ่งก็มีเสียงจากนัดพูดว่า แล้วตอนนี้เชื่อหรือยัง ซึ่งมันเป็นเสียง ของพี่สอนเลย พระท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละโยม เราจะอยู่กันสามคน แบบนี้ไม่ได้ คนเนี่ยมีแค่สองคนแต่อีกหนึ่งตนเนี่ย เราได้จากโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องปล่อยวาง แล้วก็ตัดพันธสัญญาตรงนี้ออกให้ขาดนะ ถ้าชาติหน้ามีจริงภพภูมิใหม่มีจริง หรือเรามีบุญสัมพันธ์กันจริง เราจะได้เกิดมาเป็นคู่กันอีก เพราะฉะนั้น ขอให้จบกันในสิ้นภพชาตินี้ นะครับพระอาจารย์ก็เลยไปเอาสายสิญจน์มานะครับ พระอาจารย์ก็พันสายสิญจน์ทั้งคู่เลย พันไปที่มือพันไปที่หัวทำเหมือนมัตตสังเลยนะครับแล้วให้ทั้งคู่เนี่ยนอน นะครับนอนเลย แล้วในณขณะนั้นนะครับ ตัวของ นัทเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่า เธอทิ้งเราได้จริงๆเหรอ เรารักเธอจริงๆนะเราจะแต่งงานกันไง ทำไมเธอถึงอยากจะทิ้งเรา พระท่านบอกว่าไม่ได้ละโยม ยังไงก็ต้องตัด นี่มันเป็นคำสัญญา ที่สัญญากันไว้ และสุดท้ายแล้วอีกคนหนึ่งจากไป แต่คำสัญญามันยังอยู่ เพราะฉะนั้นต้องตัดให้ได้ แล้วก็มาฟังพระ มาฟังเสียงเสียงสวดมนต์ที่วัดวัดนี้ เขาทำวัดเช้าวัดเย็นกันทุกวันสวดมนต์ทุกวัน ยังไงก็ได้กลับไปภพภูมิที่ดี สิ้นสุดคำพูดพระอาจารย์ เอากรรไกรตัดสายสิญจน์ฉับเลย และสิ่งที่มันปรากฏก็คือ เป็นเสียงร้องหวีดร้องไห้ดังมากเลยฮะ นะครับสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างสงบลง และเชื่อไหมว่า สายสิญจน์น่ะ ที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ย มันกลายเป็นสีไหม้ไฟเลยฮะ นะครับ แล้วมุกก็บอกว่าตกใจมากกับการเห็นสายสิญจน์ปลายที่หลวงพ่อตัด ปกติตัดก็เป็นขาดปกติแต่ปลายของมันเนี่ย เป็นรอยไหม้ไฟเลย นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยตรงนั้นน่ะ กลับมาเหมือนเดิม นัดกลับมาเหมือนเดิม และสิ่งที่ปรากฏก็คือ สองคนนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย เห็นร่างโปร่งแสงร่างหนึ่ง นั่งคุกเข่าอยู่บริเวณปลายเท้า แล้วรู้สึกว่าร่างโปร่งแสงนั้นน่ะ สะอึกสะอื้นร้องไห้เลย นะครับ สุดท้ายพระอาจารย์ก็บอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะโยม คนเราเกิดมาต้องตาย สองคนนี้อีกไม่นาน เขาก็ต้องจากปะโลกนี้ไปเหมือนโยมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นโยมจากไปก่อน พันธสัญญาตรงนี้มันจบสิ้นลงแล้ว อย่าให้มันตามถึงภพชาติต่อไปเลย ขอให้มันจบกันในภพชาตินี้ แล้วพระอาจารย์ก็พูดว่าต่อไปนี้อยู่กับพระอาจารย์นะ ฟังเสียงสวดมนต์ แล้วจะไปในภพภูมิอื่นเมื่อไหร่ ก็ไปได้ นะครับ หลังจากนั้นมา นัด กับมุกเนี่ยกอดกันกลมเลย นะครับแล้วภาพเนี่ยมันค่อยๆเรือนหายไป นะครับของผู้ชายคนนี้ แล้วพระอาจารย์บอกว่า เวลาที่เรารู้สึกอยากจะทำบุญ นะครับให้มาที่วัดวัดนี้นะ แล้วก็อย่าลืมเขานะ เขารอเราอยู่ เดี๋ยวพลังงานบุญมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นจิตใจเขาปล่อยวางลง เขาจะไม่ตามเราอีกต่อไป นะครับ หลังจากนั้นมาทั้งคู่เนี่ย ก็มาทำบุญที่วัดวันนี้ แล้วก็อุทิศบุญให้กับ พี่สอนอยู่เป็นประจำแล้วพระอาจารย์ก็พูดมาคำหนึ่ง ไอ้ช่วงโควิดอะนะครับ มันทำให้คนน่ะที่เป็นลักษณะนี้หลายคนเลย เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเขาตาย นะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้มีพิธีงานศพไม่ได้มีอะไรอยู่ดีๆก็ เผาเลย นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่แปลกที่ดวงวิญญาณจะไม่รับรู้ว่าเขาเสียไปแล้ว และสิ่งที่เขาคิดถึงที่สุดนั่นแหละมันคือสิ่งสุดท้าย ที่เขาจะไปยึดติด นะครับ ก็ฝากเตือนหลายๆคนว่า คนที่เสียชีวิตไปในช่วงนั้นเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำพิธีอะไรนี่ครับพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ ไปถวายพระไตรไปทำบุญนะครับแล้วก็อุทิศให้เขาเยอะๆนะครับเขาจะได้รับพลังงานบุญที่เต็มที่นะครับ เขาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ นี่แหละฮะคือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่จากคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยนะครับเคยปามาสเคยบอกกล่าวเคยว่าต่างๆนานานะครับสุดท้ายแล้ว เขาได้ไปประสบพบเจอกับตัวเองแล้วก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้ผมฟังนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสัญญากับผีฮะ